อ่ะสวัสดีครับ
วันนี้พี่อั่งเปาจะไปตลาดนัด
ล่ะครับ ไปซื้ออะไรครับ
ไม่รู้
ฮะ
ชุด
ซื้อชุด แล้วมีตังค์เหรอ โอ้ นี่ชุดชุดใครซื้อให้เนี่ย มาลองกองแกงเนี่ย
อีกก็
อ๋อยายก้อม
ตอนนั้นเต้น กินสูงขาด
<laughs> ส่งขาดภาษาไทยเรียกว่าอะไร เป้า
เป้าแตก
เออ ภาษาลาวเรียกว่า
ตะเขียบ
<laughs> ส่งขาด อะเกือบให้แอลลี่แล้วสิตัวนี้ ฮะ โอ้โห โอ้โห นี่จะเดินไปไหนครับท่านครับ
เราไปดูกบเรานะ
มันมีอะไรครับ
มันมีปลาไป ปลาตาย
ฮะ
ปลาตายหมดแล้ว
จริงหรือเปล่า ฮะ
เนี่ยเหลือแต่น้ำแบบเนี้ย เนี่ยเหลือแต่มีแต่น้ำด้วย
ว้า โอ้ โห
แล้วก็มีอันนึง
แล้วเราเอาปลาไปทิ้งไหนอ่ะ ไปฝังไหน
ไม่มีปลามันตายหมดแล้ว
นั่นแหละ เอาเอาเศษปลาไปทิ้งไหนอ่ะ
ไหนสิ
ไม่ตัวปลาไม่ใช่เศษปลา ตัวปลาที่ตายไปทิ้งไหนท่าน
ไปฝังอ่ะ
ไปฝัง อ๋อ น้องเป็นคนเอาไปฝังเองเหรอ
ไม่ใช่น้องไม่มีแล้ว
อ๋อ น้องไม่มีแรง
แล้วก็แล้วก็มีต้นอยู่ตรงนู้น
ตรงไหน
ต้น ว่าต้นอะไรนะ
ปลาปลาตัวสีอะไรตาย
ปลาตัวสีนามา
วันนี้ควายใครเนี่ย
ควายพี่
ควายพี่เหรอ
มันพูดอยู่
นู่นสามตัว
ไอ้ปอไปเจอ
กี่ตัวเนี่ยนับสิ
วันชูชี่
ฮะ
เนี่ยมันตายหมดแล้ว
โอ้ตายหมดแล้ว โอ้เหม็นเหม็นน้ำมันเหม็นนะน้ำมันสกปรกนะ
เนี่ยพี่เขาตั้งไว้ตรงนี้
โอ้ ใช่ อย่าไปจับน้ำมันนะมันสกปรกนะมันเหม็นนะ
เมื่อกี้นี่มันเป็นน้ำน้ำฝน
เหรอควายน้องมีชื่ออะไรมั่งเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
น้ำไปเลย
ฮะ
นี่อ่างใหญ่สุดเนี่ยอันนี้อ่างใหญ่สุดอันนี้อ่างเล็กสุด
อืม
อันนี้อ่างใหญ่
อ่างของใครเนี่ย
อ่างของปลา ปลาแดงนะแต่ปลาแดงตาหนมหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อปลาแดง ทีหลังอย่าเอามาเลี้ยงนะมันตายสงสารมันจะเป็นบาป
มันก็ตายเอง
ก็นั่นแหละเราจะเป็นบาปอู้ดูควายพี่อั่งเปาหน่อยสิครับ ชื่ออะไรมั่งเนี่ย
ให้ปลาไปตื่น
โอ้โหแล้ววัวไปไหนหมดอ่ะ
วัวก็อยู่นี่แหละ
อืมโอเค นะครับ มาครับเดี๋ยวยุงจะกัดครับเดินเดินออกมา อ่า
มัน มีขวดนี่ด้วยแล้วก็มีดินแล้วก็มีช่างมาทำบ้านใหม่
อ๋อ อ๋อ
โอเคแล้วก็มีดินมด
อ๋อ
มดแดงอยู่
นี่ครับทำบ้านอยู่ครับ
เห็นไหมเส้นมดแดงเนี่ย
อ๋อโอเคโอ้อย่าเข้าใกล้มัน
มันมาที่ เนี่ย
เห็นไหมครับทางมดแดงอ๋อมันเป็นเส้นๆเหรอ
ใช่
อย่าไปจับสกปรก มานี่อย่ามานี่อย่าไปทำมัน มาแล้วไปแล้วกลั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 ว มานี่เลยมานี่เลย พี่เปาบอกไม่ฟังไม่ต้องไปด้วยนะ บอกฟังไหม เอาไปนั่งไปนั่งไปนั่ง อืม เอาไป อาจจะปิดคลิปแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องอะไรครับ
ช่อง BABY อั่งเปาด้วยนะคะแม่ทำไมแม่
เอาบ๊ายบายก่อนสิ
บายบาย
บ๊ายบายอะไรอยู่ตรงนู้นเขาไม่เห็นเธอ
บายบา
อาส่งจูบก่อนครับ
ย แม่กิ๊บเองจะไม่มีส่งของ